พ่อ เหมือนนุ่นหรือนุ่นเหมือนพ่อ คุณพ่ออีจ๋ามีลูกสาวทั้งสวยทั้งเก่ง
พ่อเหมือนนุ่น
เสียงดัง
ไอ้นุ่นเหมือนพ่อ
เสียงตุ้งดังรัวๆเลยอุ้ยขอบคุณค่ะ ใครส่งให้พ่อแล้วแจ้งด้านที่นี่ได้เลยนะคะพอดีว่าจะโทรศัพท์พ่อแกไม่มีแอปเด้อ
ใช่
FC หาดใหญ่นะ
โอ้ทำไมเราจะได้ไปเล่นหาดใหญ่เนี่ยอยากไปเด้ไปเที่ยวด้วย
นุ่นหน้าเหมือนพ่อ
<laughs>
ไหนดูสิพ่อ มีใครสนใจบ้างไหมเนี่ย
มีเขาถามเสื้ออะไรนะพ่อก็ตอบไม่ถูก
สวยไหม เสื้อเหรอเสื้อม่วงนะคะอันนี้เป็นเสื้อม่วงนะคะวันนี้เปิดระบบ
เป็นยีนฟอก
เก็บรอบสุดท้ายเปิดวันนี้ถึงวันที่30นะคะรอบสุดท้ายแล้วใครที่ตกหล่นใครที่ยังไม่ได้เสื้อรุ่นนี้นะ แล้วก็เปิดถึงวันที่30เท่านั้นนะคะรอบจัดส่งไม่เกินวันที่5นะ ไปตามได้ที่บ้านฟ้านุ่นเนตรชนกคนรักนุ่นได้เลยนะจ๊ะ หมวกเดี๋ยวหลังจากเก็บตกเสื้อนะคะจะลงให้อีกทีนึงนะคุณพ่อคะเมื่อไหร่จะมีงานมาเล่นสุพรรณบุรีบ้างคะ
ครับมีไวๆนี่แหละถ้าลูกหานะมีแท้แหละ
<laughs> รับทุกงานเนาะงานอะไรบ้างที่รับอะรับทุกอย่าง
ได้รับหมด รับทุกอย่างเลยลูก
ได้มาแล้วเสื้อน้องขอบคุณค่ะ
งานเล็กๆน้อยๆอะไรก็รับหมดแหละ
ขอบคุณค่ะรอหมวกได้ค่ะเดี๋ยวหลังวันที่5ไปจะลงให้นะคะ ส่งของ ฝันแล้วค่ะส่งของขวัญมาแล้วน่าจะตุ้งไป1ใบแดงค่ะพ่อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ธนาคารของพ่อธนาคารกรุงเทพนะคะชื่อสานิตนะ ตุ้งพ่อนะจ๊ะไม่ใช่ตุ้งพี่กิ๊กนะจ๊ะพี่กิ๊กไม่เปิดตุ้งนะจ๊ะ
<laughs>
ไม่ธรรมดาลิเกสอนรักไปเล่นฮอตเชียงใหม่ต้องเติมเสื้อกันหนาวไปดาเดอร์พ่อขี้หนาว
ครับ โอ้ถ้าหนาวจะถอนตัวก่อน
พ่อลูกชายคนที่ชื่อนายจักรพันธ์เพชรวิชัยหล่อไหมครับ ใครเนาะพ่อจักรพันธ์เพชรวิชัยเนี่ย
อื ม
พ่อ
ใครเนาะ
ลูกชายคนที่ชื่อนายจักรพันธ์เพชรวิชัยคือใครหมดแล้วเรารอกลุ่มปิดEP 3บ้านสอนรักด้วยนะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ689
ครับ
คนปรบมือ
อืม
ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณที่เข้ามาให้รางวัลคุณตาคุณตาเรียกคุณตานะคะเพราะเป็นคุณตา
ครับ
ตุ้งไปแล้วนะคะ1ใบแดงขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รอในกลุ่มปิดแล้วค่ะ น้องนุนายจักรพันธ์เพชรพิเชียรอ๋อ
อ๋อ
ชื่อจริงเขาเหรอ
เออ
เราก็ไม่รู้นะคะ
ชื่อจริงชื่อจริงเขาชื่อจักรพันธ์นะ
อ๋อ หนูก็บอกรู้แล้ว รู้จักแต่กิ๊ดดา
อ่านั่นเด็ก พอบอกอย่างนี้พ่อก็นึกไม่ออกเลย
งงเลยลูกชายไปมีลูกชายอยู่ไหนอีกตาออด
เออมี มีหลายๆคนลูกมีแต่ลูกทั้งนั้นแหละเต็มคณะไปหมด
พรุ่งนี้เจอเลยเจอเลย สอนหลักบุ๊กลังซิตนี่บุ๊กบ่อยแล้วนะแต่ออดไปบ่อยแล้วนะ
ไปสองครั้ง
นะ
ไปนาวาไง
แล้วหลงไหม
ก็หลงนาวาก็หลงแล้วไปพรุ่งนี้ก็คงจะหลงอีก
อิสดาเพชรแต่ถ้าเป็นจักรพันธ์นี่งงค่ะ
ชื่อจริงเขาหรือเปล่า
อ๋อของงานน้องนุไหว้ครูบอกจ้าอ๋อ
พอได้เมื่อไหร่ล่ะมา พอ